สวัสดีครับ กับเจมส์ ซุปเปอร์เจมส์นะครับ วันนี้เรา พามาชมบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคมนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ วันที่ 2 ตุลาคม หมอกเยอะจัดครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้วหรือเปล่านะ บรรยากาศยามเช้าทุ่งนาเขียวๆครับ ดูหมอกครับ เยอะจัด นี่ทุ่งนาของเราเองนะครับ หมอกเยอะครับ ข้าวก็กำลังออกรวงครับ ข้าวน่าจะได้เกี่ยวก่อนเพื่อนนะครับ ออกรวงแล้ว เราใช้ข้าว กข 15ครับ น่าจะไปปลายเดือนนี้น่าจะได้เกี่ยวนะครับ แต่บรรยากาศวันนี้ครับ อากาศเย็นๆครับหมอกลง ยอดเลยบรรยากาศดีครับวันนี้ ชมบรรยากาศครับ อากาศยามเช้าครับ แล้วก็มา ดูปลาไล่ปลาไปกินไปหมกครับ นี่ มีบรรยากาศด้วยครับหมอกหนาครับวันนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่ครับ อาทิตย์กำลังขึ้น ตะวันส่องแสงยามเช้าครับ6 โมงครับตอนนี้6 โมงกว่านิดๆ6 โมงนิดๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับหมอกกำลังหนา ครับได้ปลาด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ชมบรรยากาศ ทุ่งนาครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ